สวัสดีครับพบกับช่องหมอซันไพ่ทาโร่159อาถรรพ์รักแรง4วันเกิดอาถรรพ์กากบาทเอกตรงกลางหัวใจมีแต่คนเข้ามาหลงไหล นะครับท่านเชื่อหรือไม่ว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับสายลายมือกากบาทเอกตรงกลางหัวใจนะครับคลิปนี้เรามาเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับ4วันเกิดอาถรรพ์รักแรงมีแต่คนเข้ามาหลงไหลนะครับในมนต์เสน่ห์ของท่าน นะครับท่านเป็นคนที่มีลักษณะพิเศษนะครับถึงแม้บางคนอาจจะบอกว่าดวงชะตาผมนะผมเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้านะครับเจอเรื่องราวร้ายๆแต่ท่านเชื่อหรือไม่มันมีคนในลักษณะที่หลงไหลในมนต์เสน่ห์ของท่าน นะครับสายลายมือกากบาทท่านแรงอยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องความรัก นะครับรุนแรงเจ็บปวดรวดร้าวนะครับแสนทุกข์ทรมานแน่นอนนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องความหลงไหลในมนต์เสน่ห์ผมไม่ได้หน้าตาหล่อผมไม่ได้หน้าตาดีแต่ว่านะครับผมมีแต่คนเข้ามาหลงไหลมันเกิดอะไรขึ้น นะครับ ลักษณะผิวพรรณผมไม่ได้โดดเด่นเลยแต่ว่ามันมีมนต์จันทานวลผิวพรรณผุดผ่อง นะครับมนต์เสน่ห์มันเกิดขึ้นมาดูกันนะครับผมคลิปนี้เราจะเชื่อไปตามไพ่โดยการเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาไล่เหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นคนเกิดวันแรก คนเกิดวันแรกคนเกิดวันจันทร์ นะครับมนต์จันทามนต์มหาเสน่ห์ภาพนี้บ่งบอกได้เลยว่าโดนทุกสิ่งทุกอย่างรุมเร้าเหมือนกับโดนกดดันนะความรักของคุณนะครับค่อนข้างที่จะรุนแรง โดนกดดันกับปัญหาต่างๆปิดนะครับมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตานะครับผมไม่รู้จะเอายังไงดีนะผมเขาเรียกว่าโดนสาวๆรุมรักนะครับหนุ่มๆรุมหลงนะไปไหนก็มีแต่คนรักคนหลงเมตตามหานิยมเกิดขึ้นในโชคชะตา นะครับทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานโอ้ยมันได้เปรียบกว่าคนอื่นเขานะผมคนเกิดวันจันทร์ตกตำแหน่งจันทร์ซ้อนจันทร์มาเสน่ห์ขึ้นอยู่กับตัวท่านว่าจะเปิดดวงชะตาของท่านหรือไม่ถ้าท่านเปิดดวงชะตาบอกได้เลยว่าชะตาของท่านรับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมายท่านอย่าคิดว่าเรื่องมนต์เสน่ห์ไม่สำคัญนะครับผมมนต์เสน่ห์จะได้มาซึ่งการงานการเงินความรักสำหรับสาย ลายมือกากบาทเอกตรงกลางหัวใจนะครับมีดดาบล้อมรอบนะครับปิดหูปิดตานะครับผมเหมือนกับท่านโดนบีบบังคับ นะครับกับปัญหาต่างๆเกี่ยวกับเรื่องความรักความรักของคุณนะครับมันค่อนข้างที่จะมันโดนบีบบังคับอ่ะมันตื่นเต้นร้อนแรงตลอดเวลาเอาเปิดไพ่กันต่อนะครับชะตาความรักตกตำแหน่ง นะครับผม อ่านก่อน <laughs> เอมเมอรัลนะครับผมร้อนแรงนะครับผมเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเกี่ยวกับเรื่องความรักเพราะฉะนั้นคนเกิดวันจันทร์นะครับผมท่านไปไหนนะครับก็มันมีในลักษณะที่วันนี้เราไม่ได้ดูโดดเด่นเราไม่ได้ดูนะเข้มแข็งอะไรทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าคนมันชื่นชอบในสิ่งที่ท่านเป็น นะครับผมชื่นชอบในบุคคลคนนี้นะครับผมมันมีความโดดเด่นนะครับผมมันมีความเด็ดเดี่ยวห้าวหาญในดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องความรักนะเพราะฉะนั้นท่านไปไหนท่านระวังนิดหนึ่งนะครับเสน่ห์ของท่านมันแรงมันอย่างมาก นะมันโปรยไปถึงนะผู้คนเยอะแยะมากมายนะทำให้เขาตกหลุมรักหลงไหลเป็นบาปเป็นกรรมนะครับ <laughs> มันก็เป็นบาปเป็นกรรมอย่างหนึ่งเพราะว่ามันมีในตำราระบุไว้ว่าการที่ท่านนะครับโวยเสน่ห์ออกไปมากๆถือว่าเป็นการเป็นบาป ถึงแม้ นะครับผมมันจะไม่เกี่ยวกับอะไรเลยฟังดูแล้วมันจะบาปได้ยังไงล่ะนะครับในเมื่อเป็นคนที่มีเจ้ามหาเสน่ห์เขามารักเราเองเลยนะครับผมมันก็ติดห่วงกรรมครับ นะครับผมตรงนี้อันตรายมากนะครับผมเพราะฉะนั้น นะครับผมมันมีในที่ระบุไว้ว่านักร้องนักแสดงดาราต่างๆที่ทำให้บุคคลที่หลงไหลนะครับผมกับชาติอดีตชาตินะครับกับชาติกลายไปเกิดเป็นนกโอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมเกิดอะไรขึ้นนะครับผมในตำรากล่าวไว้ดังเช่นนั้น จะถามว่า 100% หรือเปล่าก็ไม่มีใครพิสูจน์ได้ท่านก็ลองไปเกิดเป็นนกดูแล้วกันนะครับผมแต่ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตามันเกิดความร้อนแรงความเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะเพราะฉะนั้น เป็นอีกหนึ่งวันเกิดนะครับที่ไปไหนก็มีแต่คนแอบตกหลุมรัก นะครับบางทีท่านอาจจะไม่รู้ก็ได้นะครับก็ว่าท่านเป็นคนเจ้าเสน่ห์นะครับเสน่ห์แรงนะครับผมแต่ถ้าเชื่อตามตำราก็บ่งบอกได้เลยว่าคนเกิดวันจันทร์เจ้าชู้ นะครับผมถ้าเป็นหญิงนะครับผมก็เป็นหญิงเจ้ามหาเสน่ห์ครับถ้าเป็นชาย <laughs> ค่อนข้างที่จะสนุกสนานกับชะตาชีวิตจริงๆนะครับร่าเริงแจ่มใสเลยนะครับกระดีกระดาเลยนะครับผมนี่คือความที่ นี่คือดวงชะตาที่เกิดคนเกิดวันจันทร์นะมันได้เปรียบคนอื่นเขาเพราะฉะนั้นนะครับจงภูมิใจในวันเกิดของท่านครับแต่ละวันไม่เหมือนกัน นะครับความหลงไหลอาถรรพ์แรงมันเกิดขึ้นในโชคชะตานะครับรักท่านจนดิ้นทุรนทุราย นะครับจะมาขอท่านแต่งงานให้ได้ นะครับ ถ้าท่านรับไหว ก็รับมาครับ รับมาครับความรุนแรงมันเกิดขึ้นกับคนเกิดวันจันทร์ มาดูคนเกิดวันต่อไป นะครับคนเกิดวันต่อไปคนเกิดวัน พฤหัสบดีนะครับคนเกิดวันพฤหัสบดีตกตำแหน่งชาลอตนะครับผมมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังนะครับผมเขาเรียกว่าไม่มีสิทธิ์เลือกนะครับผม <laughs> หมอซันก็ชอบใช้คำนี้มันไม่มีสิทธิ์เลือกเพราะว่าดวงชะตาของสายลายมือกาบาทย้ำนะครับสายลายมือกาบาท X ตรงกลางหัวใจหรือลายมือกาบาทสเปซสปะนะครับผมมันไม่มีสิทธิ์เลือกมากนะครับผมมันมีอย่างเดียวคือสู้ นะครับสู้ตาย ไม่งั้นก็ตายเอง ผมมันไม่มีสิทธิ์เลือกปัญหาต่างๆมันเข้ามาประเดประดังเข้ามารักแรงอาถรรพ์มันเกิดขึ้นในโชคชะตาสายลายมือกาบาทถือว่าเป็นอาถรรพ์นะครับผมมันถูกกำหนดเอาไว้หมดแล้วในโชคชะตาตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินความรักทุกสิ่งทุกอย่างมันกำหนด ครับมันตาประทับเอาไว้แล้วครับผมเอ็งไม่มีสิทธิ์เลือก อยู่กับเอ็งไปจนวันตายกากบาท X ตรงข้างหัวใจครับผมเพราะฉะนั้นตกตำแหน่งชาลอตนะครับโอ้โห โคตรรุนแรงอ่ะนะครับผมไปไหนก็สาวก็รักสาวก็หลงผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตาพากันโสมนัส ครับผมเมตตามหานิยมครับผมนะครับทำยังไงดีนะครับผมเป็นคนในลักษณะหน้าตาดีนะครับโดดเด่นมันมีมนต์เสน่ห์มนต์จันทรา นะครับผมมันมีอะไรบางอย่างดึงดูด นะครับผม พลัง อะไรบางอย่างนะครับที่ผิวกายของท่านไม่ว่าจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียงนะครับผมเข้ามาเต็มๆนะครับหลงไหลในมนต์เสน่ห์เปิดไพ่แบบไหนบ้างล่ะ ครับผม นะครับในช่วงชะตาที่เด็ดเดี่ยวห้าวหาญนะครับในการตัดสินใจอย่างเด็ดขาด นะครับผมนะครับท่านในลักษณะหลงไหลในดวงชะตาของท่านอาจจะมีผู้คนเข้ามาหลงไหลจริงแต่ว่าท่านเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะครับมีแบบแผนประเพณีจัดแจงตามแบบแผนทุกสิ่งทุกอย่าง ไพ่สองดาบบ่งบอกถึงการตัดสินใจอย่างเด็ดขาด เด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังเพราะฉะนั้นเลือกครับ เลือกคนที่ใช่คนคนนั้นแหละคือคนที่ใช่เดินไปหยิบมานะครับเด็ดมาหนึ่งดอกนะครับผมเด็ดสิ่งที่ใช่สำหรับตัวท่าน นะครับผมอำนาจบารมีวาสนาความรักท่านเป็นคนโรแมนติกเอาจริงเอาจังนะครับผมรักใครรักจริงตัดสินใจอย่างเด็ดขาด นะครับผมไม่เผื่อเลือกเลยนะครับผมนี่คือสายลายมือกากบาทคนเกิดวันพฤหัสบดีวันครูนะครับจิตใจเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่าผิดเด็ดขาดนะครับคำว่าผิดครูทำให้ท่านเจ็บปวดรวดร้าวแน่นอนเปิดไพ่ย้ำดวงชะตานะครับผมปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับผมมีดดาบล้อมรอบคล้ายกับคนเกิดวันจันทร์เลย นะครับผมมันเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ทำให้ท่านรู้สึกว่าคนนี้ก็ นะครับมันมีความรักความหวังเก่านะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ยนะครับผม มันตาตึงอยู่ภายในใจของท่านท่านไม่รู้จะต้องแก้ไขปัญหายังไงแล้วเพราะว่ามันทุกเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความรักมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆสำหรับสายลายมือกากบาทครับผมรักแรกเจ็บปวดรวดร้าวรักที่สองนะครับผมดำเนินหน้าแบบง่ายๆนะครับผมเขาเข้ามาบอกรักเราเองมันเกิดอะไรขึ้นกับสายลายมือกากบาทแต่โดยรวมแล้วสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีมีดดาบรุมเร้านะครับผมท่านไม่มีสิทธิ์เลือกมาก นะครับผมเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านหลงไหลก็ได้นะครับหลงไหลมัวเมาเกี่ยวกับกิเลสต่างๆนะครับผมแล้วท่านจะอดทนต่อสู้ไหวไหมล่ะนะครับผม มันเล่นถึงขนาดหนักขนาดนี้อาถรรพ์มันแรงถึงขั้นนั้นนะครับเจ็บปวดรวดร้าวภายในใจเอาเปิดไพ่ย้ำอีกหนึ่งใบ นะครับผมเมื่อถึงเวลาบุญกุศลนะครับผม นะครับคู่ครองของท่านอาจจะอายุน้อยกว่านำพาโชคลาภหรือว่าแนะนำกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาหนุนนำดวงชะตาท่านเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับท่านจงภูมิใจกับคนเกิดวันพฤหัสบดี นะครับภูมิใจกับตัวเองนะครับ ถึงแม้มันค่อนข้างที่จะ ตรงเป๊ะ ระเบียบแบบแผนนะครับผมไม่มีหักไม่มีงอไม่มีก๊กไม่มีกิ๊ก <laughs> ไม่มีกั๊กอะไรทั้งสิ้นเป็นคนตรงไปนั่นเองนะครับในลักษณะในโชคชะตานะครับผมมาดูคนเกิดวันต่อไป คนเกิดวันต่อไปคนเกิด ศุกร์วันศุกร์นะครับผมคนเกิดวันศุกร์นะครับคนเกิดวันศุกร์ตกตำแหน่งควีน นะครับผม โชคลาภเงินทองวาสนาคู่ครองนะครับผมมีลักษณะอารมณ์ผู้หญิงเข้ามา ค่อนข้างที่จะรุนแรง นะครับผมใครเห็นใครรักพากันโสมานัสนะครับรู้จักกูทั่วหน้าไม่ว่าใครนะจับจิตโมจับใจผู้ยงใหญ่ทางลงไหลอย่าร้องไห้มาหากูปะสสัมอันนี้ฤาษีนารายณ์นะครับผมปะสสัมมติหามิ นะครับผมสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามามนต์มหาเสน่ห์นะครับผมเข้ามาสู่ตัวท่าน นะครับผมเกิดขึ้นในโชคชะตา มันเข้ามาเองเราไม่ได้บังคับเลยเราไม่ได้ กระหาย <laughs> นะครับเราไม่ได้กระหายเราไม่ได้ต้องการในสิ่งนั้นเข้ามาเราไม่ต้องการความรักแบบนั้นแต่ว่าเขาเข้ามาเอง เอาเขาเข้ามาให้เราเลือกก็ดีแล้วไงนะผมเข้ามาให้เลือกแต่ว่าความรักมันละเอียดอ่อนสำหรับตัวท่านมากเพราะว่าอารมณ์ผู้หญิงเกิดขึ้นในโชคชะตาถ้าเป็นผู้ชายแน่นอนครับอารมณ์แบบผู้ชาย อะไรก็ได้ตามนั้นแหละเอาอย่างนั้นแหละมีเงินเป็นใช้ได้อะไรก็ว่าไปนะครับผมแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับผมอารมณ์ผู้หญิงเกิดขึ้นกับคนเกิดวันศุกร์ดวงแข็งอำนาจบารมีวาสนาใครจะหักเราก็หักไม่ได้นะครับผมเกี่ยวกับเรื่องความรักค่อนข้างที่จะตรงนิดนึง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าคนเกิดวันศุกร์เจ้าชู้ไหมไม่ บอกได้เลยว่าไม่นะครับผมแต่ว่าเป็นคนเขาเรียกว่าช่างเลือกมากกว่า นะครับผมช่างเลือกมากกว่าชอบคนนั้นคนนี้ก็น่ารักคนนั้นก็เอาอย่างนั้นคนนี้เอาอย่างนั้นความรักอาถรรพ์มันรุนแรงเกิดขึ้นกับสายลายมือกาบาทเอ็กตรงกลางหัวใจงั้นโชคลาภเงินทองเขาจะเข้ามาเอง ไม่ต้องรอ นะครับไม่ต้องดิ้นทุรนทุรายนะครับจะดิ้นไปเพื่อนะครับเดี๋ยวมันก็มาเองนะครับเดี๋ยวเขาเอามาให้เองถึงแม้ท่านยิ่งดิ้นจะเป็นยังไงเอาเปิดให้ดูหน่อยนะครับผมท่านยิ่งดิ้นนะครับผมท่านอาจจะต้องตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ นะครับผม King of Swords เลยตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ ประหัตประหาร นะครับผมจะเอายังไงก็ว่ามานะครับผมสายคนเกิดวันศุกร์แข็งแรง นะครับผมแล้วท่านต้องตัดสินใจแต่ว่าเรื่องความรักเข้ามาจะโดดเด่นเป็นอย่างมาก คู่ครองของคนลายมือกากบาทที่เกิดวันนี้หมอซันขอทำนายว่าบุคคลที่จะเข้ามาเป็นผู้ที่หน้าตาดีนะครับโดดเด่นไฮโซร่ำรวยครับผม ไม่ถ้าในลักษณะนะครับผมท่านเปรียบเทียบกับดวงชะตาของท่านอาจจะเป็นคนในลักษณะใกล้เคียงกับตัวท่านเป็นอย่างมากที่สุดเพราะว่าดวงชะตาของท่านโดดเด่นนะครับเข้มแข็งในอำนาจความรัก นะครับผมอาถรรพ์มันแรงเกิดขึ้นในโชคชะตาเอาเปิดไพ่กันต่อ นะครับผมดวงชะตามากันอีกแล้วเหมือนกับคนเกิดวันจันทร์อีกแล้ว นะครับผมมีดมันจะปักอะไรขนาดนั้นเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับผมคลิปนี้หมอซันเปิดขึ้นมายังไงก็เป็นดาบล้วนๆนะครับมีดปักตรงกลางใจนะครับดิ้นทุรนทุรายแทบจะทนไม่ไหวนะครับนอนดิ้นอยู่กับพื้น นะครับเล่นมิวสิกวิดีโอฝนตกนะครับร้องเพลง นะครับร้องเพลงพี่ปูกัน <laughs> เนี่ยยุค 90นะครับผมพี่ปูร้องเพลงเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแต่บอกได้เลยว่า นะครับผมท่านไม่ต้องการสิ่งเหล่านี้หรอ นะครับท่านต้องการมนต์เหล่านี้อยู่ในตัวเองใช่หรือไม่ มนต์อาถรรพ์เกี่ยวกับเรื่องความรักท่านต้องการใช่หรือไม่แล้วท่านจะเจ็บปวดรวดร้าวไปเพื่ออะไรท่านจงหัวเราะกับมัน ฉันดีใจ ฉันดีใจในสิ่งที่อาถรรพ์นี้มันเกิดขึ้นกับข้าพเจ้าท่านจงภูมิใจว่าอาถรรพ์รักแรงมันเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับผมภูมิใจไว้ก่อนนะครับผมถึงแม้มันจะเจ็บนะครับผมต้องไปนั่งเล่นมิวสิกวิดีโอบ่อยๆไม่เอา นะครับผมไม่ใช่ไม่เอาต้องเอานี่นะครับอดทนอดกลั้นเอาไว้เอาสิ่งนั้นเข้ามาอยู่กับตัวท่านและใช้มันให้เป็นนะครับในเมื่อเรามีมนต์เสน่ห์ทางด้านเรื่องทำให้เพศตรงข้ามหลงไหลหรือว่าเพศเดียวกันก็ได้นะครับท่านอย่าคิดว่าเพศเดียวกันจะไม่หลงไหลไม่ได้นะครับผมเพศเดียวกันหลงไหลมนต์เสน่ห์เมตตามหานิยมตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินก็ ก้าวกระโดด นะครับก็ก้าวกระโดดเพราะฉะนั้นความเจ็บปวดด้วยเมื่อล้ากับปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับผมก็เล่นมิวสิกวิดีโอไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับร้องเพลงพี่ปูไปก่อน ไอดอลหมอซัน โอ้พี่ปู โอ้ นะครับปูเบคเฮดนะ <laughs> มีหลายปูนะครับผมแล้วผมร้องไห้ไปก่อนนะครับผมกับปัญหาต่างๆนะครับผมแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมแต่ทุกสิ่งทุกอย่าง กำลังจะประเดประดังเข้ามาเมื่อถึงเวลา ก็เอามาสินะครับผมก็เข้ามาสิครับ นะครับผมมีให้เลือกเหรอครับ แต่ว่าท่านวุ่นวายนิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องความรักเพราะว่าเป็นคนเจ้ามหาเสน่ห์นะครับหลงไหล <laughs> คันโดนยุงกัด หลงไหลกับปัญหาต่างๆครับผมหลงไหลกับปัญหาต่างๆนะครับผมโอ้ยมายุงเยอะ <laughs> ครับผมเปิดประตูแป๊บเดียวหมอซันเปิดประตูแป๊บเดียวผมแน่ยุงกัด โอ้ปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าเกี่ยวกับเรื่องความรัก ความรักมันรุนแรงคนเกิดวันนี้ครับผมเล่นมิวสิกวิดีโอแล้วกันนะครับยอมรับเปิดใจรับ เจ็บก็เจ็บเจ็บมันสะใจดี นะครับ มาดูคนเกิดวันต่อไป คนเกิดวันต่อไปจริงๆจะบอกวันเสาร์ด้วยนะแต่ว่าคนเกิดวันเสาร์ได้เปรียบนะครับผม มันแต่ว่าค่อนข้างที่จะ รักแรงไหมก็รักแรงนะแต่ว่าได้เลือกนะแล้วผมขอไปคนนี้ดีกว่าคนเกิดวันอาทิตย์ นะครับคนเกิดวันอาทิตย์ตกตำแหน่ง7ถ้วย ผู้คนเยอะแยะมากมายเข้ามายุ่งเกี่ยวในโชคชะตาความรักเด็ดเดี่ยวห้าวหาญครับหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านประสบความสำเร็จ เจริญในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองถูกรางวัลที่1เป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านอยู่ดีๆเงินก็หล่นลงมาจากฟ้ารับเอาไว้เยอะๆครับผมปัญหาต่างๆมันเกิดขึ้นกับสายลายมือกระบาดโชคดีอะไรขนาดนั้นเกิดขึ้นในโชคชะตา ครับอย่าบางคนบอก ขนาดนั้นเลยเหรอมา ขนาดนั้นแหละเชื่อดี ความรักมันเป็นอย่างนี้แหละ ครับผมตกถังข้าวสารกันมาเยอะแล้วคนเกิดวันอาทิตย์ นะครับเพราะว่าด้วยบุญกุศลวาสนาเป็นเทวดามาจุติ นะครับผมหนุนนำดวงชะตาความสุขความเจริญมันเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะครับร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ผมประสบความสำเร็จเจอผู้คนเยอะแยะมากมายนะผมเข้ามายุ่งเกี่ยวในชะตาชีวิต เพราะฉะนั้นท่านก็นะครับเลือกดีๆนะจ๊ะ นะครับคนนี้ก็ดูดีนะมีตำแหน่งมีเงินทองคนนี้ก็ดูดีนะครับผมอ้วนน้อยแต่ว่าเงินเยอะ <laughs> เงินเยอะ เลือกให้ดีเลือกให้ดีสายลายมือกระบาดเราไม่ใช่เด็กแล้ว นะครับผมเราไม่ใช่เด็กแล้วครับท่านเลือกเองเป็นครับคนเกิดวันอาทิตย์เป็นเทวดามาจุตินะครับแต่ว่ามันจะมีปัญหาเกี่ยวกับอะไรเอาเปิดไพ่หน่อยนะครับเพราะว่ามันมีความเชื่อของหมอซันนะว่าคนเกิดวันอาทิตย์อาจจะโดนกีดกั้นเกี่ยวกับเรื่องความรักเพราะเทวดาเนื้อคู่เขาไม่ยอม เอาจริงหรือไม่เอาเปิดดูสินะครับผมโอ้ยถือว่าใช่นะถือว่าใช่นะเพราะว่าปัญหาต่างๆค่อยๆเรียงให้ท่านเลือกครับเขาจัดแจงตามแบบแผนประเพณีให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับองค์เทพต่างๆส่งเสริมหนุนนำดวงชะตานะครับผมท่านเลือกจัดแจงให้ดีแล้วเขาจะอนุญาต นะครับผมท่านเชื่อหรือไม่เอาเปิดไพ่ย้ำดวงชะตานะครับผมความเด็ดเดี่ยวความขาดจุดประสงค์ นะครับความขาดจุดประสงค์กับปัญหาต่างๆเกิดขึ้นในโชคชะตา2เหรียญ นะครับไม่มั่นใจไม่แน่ใจกับปัญหาต่างๆที่เข้ามา ทุกสิ่งทุกอย่างประเดประดังเข้ามาทำให้ท่านขาดจุดประสงค์ นะครับด้วยเป็นคนรักแรง มีแต่คนเข้ามาหลงใหลเพราะว่า บุคคลคนนี้มีบุญกุศลวาสนานะครับผมหน้าตาดีแล้วก็ร่ำรวยแล้วก็รวยสนั่นเงินล้านแล้วมีเงินทองไหลมาเทมาคนแบบนี้ไม่แย่งกันหรอ ท่านเอาไหมนะครับผมท่านเอาคนที่ในลักษณะที่ร่ำรวยเป็นคนที่มีบุญกุศลวาสนาแล้วไม่วัดกันที่เงิน ครับผมเอาคนเนี้ยมีบุญว่ะ ท่านอยากได้ไหมคู่ครองแบบนั้น ต้องอยากได้สิครับผมเรายังมีกิเลสยังเป็นไอ้หัวดำกันอยู่ ครับผมยังอยากได้ในสิ่งที่นะครับผมที่สมควรที่จะต้องได้ นะครับผมเราก็รับเอาไว้แล้วกันนะครับถ้าท่านได้เจอบุคคลที่ใช่ นะครับผมจะเป็นยังไงเอาเปิดไพ่ดูโอ้โหค่อนข้างที่จะในลักษณะที่รักแรกจะค่อนข้างที่จะมีเล่ห์เหลี่ยมนะครับจะเข้ามาพูดคุยเหมือนกับแบบเข้ามาขายของท่านก็ได้นะครับเป็นเซลแมนเข้ามาคุยหรือว่าเข้ามาทำธุรกิจ มาบอกอะไรบางอย่างอาจจะทำให้ท่านสับสนว่าคนคนนี้เอายังไงกันแน่นะครับผมนี่เป็นความเชื่อตามไพ่นะครับผมปัญหาต่างๆเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านควรที่จะต้องระแวดระวังนะครับผมนะครับความรักมันตกอาถรรพ์แรงรักแรงเปิดไพ่ดู นะครับโอ้โหได้เปรียบนิดนึงนะได้เปรียบนิดนึงนะ9ไม้เท้า ปักนะครับปักหนึ่งนะเอาหนึ่งไม้เท้าเนี่ยปักลงพื้นนะครับบ่งบอกถึงความเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามานะครับผมท่าน เอาอยู่แล้วนะครับเอาอยู่อยู่แล้วนะครับสายลายมือกระบาดคนเกิดวันอาทิตย์ สาวรักสาวหลงหนุ่มรักหนุ่มหลงผู้ใหญ่เห็นก็โสมนัส นะครับใครเห็นก็รักนะผมมันมีมนต์เสน่ห์ และท่านเอาอยู่เกี่ยวกับเรื่องความรัก นะครับผม สลับให้พอ <laughs> เราแวะระวังให้ดีนะครับผมช่วงชะตาอย่าผิดศีลนะครับผมนะครับถ้าท่านทำถูกตามแบบแผนประเพณีนะครับผมข้อ1ไม่ฆ่าสัตว์ข้อ2ไม่ลักทรัพย์ข้อ3ไม่มีกิ๊ก ไม่มีกิ๊กนะครับผมบอกได้เลยว่าคนเกิดวันนี้จะประสบความสำเร็จทางด้านเรื่องความรักจะเจอคนที่ใช่ นะครับสุดยอดแห่งความรักเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่านแน่นอนนะครับเขาเรียกว่าเจอคู่ของเนื้อคู่แท้ นะครับผมโอเคครับขอให้ท่านแช่มชื่นประสบเร็จสมหวังดังใจหมายนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับผมนะผมแช่มชื่นประสบเร็จสมหวังดังใจหมายนะจ๊ะนะหมอซันฝากช่องหมอซันด้วยช่วง <laughs> ครัวหมอซัน <laughs> เปิดทำไปแล้วไม่มีใครดู <laughs> มีคนดูอยู่ 300-400 นะผมก็ดูไปเรื่อย <laughs> ทำไปเรื่อยนะผมโอเคครับขอให้ท่านแช่มชื่นนะจ๊ะนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสำคัญนะครับกดกระดิ่งนะไม่งั้นอย่าหาช่องหมอซันไม่เจอนะครับผม สวัสดี